สวัสดีค่ะ อยู่กับอุ๋ย ONE2AUTO อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ อุ๋ยก็มารีวิวรถบ้านเหมือนเช่นเคยนะคะ เดี๋ยววันนี้อุ๋ยจะมารีวิวรถอะไรนะคะ ตามอุ๋ยไปดูกันเลยค่ะ เห็นความสวยของรถไหมคะ ก็นี่ก็คือรถ All New Mazda 3 นะคะ 2.0 Max ปี 2011.12 คันนี้นะคะ ผู้ผลิตนะคะเคลมไว้ว่ารถคันนี้นะคะ ตั้งแต่เปิดตัวมานะคะ ได้รับความนิยมสูงที่สุดนะคะ ในรอบที่ผลิตออกมาเลยนะคะ คันนี้นะคะยอดขายทั่วโลกนะคะอยู่2,900,000 คัน และใน2,900,000 คันนะคะ มีอยู่ที่ไทยเพียง 28,000 คันเท่านั้นเองนะคะ และ 1 ใน 28,000 คันนั้นก็คืออยู่ที่ ONE2AUTO ค่ะ สำหรับความสวยและความโดดเด่นคันนี้นะคะ น่าติดตามยังไงตามอุ๋ยไปดูกันเลยนะคะ วันนี้อุ๋ยจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันค่ะ เริ่มจากดีไซน์อันโฉบเฉี่ยวนะคะ รับกับไฟหน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์ไบซินอนนะคะ คันนี้นะคะ รับกับกระจังหน้านะคะ ให้ความสปอร์ตสุดๆค่ะ ถัดมานะคะ ทางด้านล้อตรงนี้นะคะ เป็นยางของ Bridgestone นะคะ ปี 2020 นะคะ ขนาดของยางนะคะเป็น 205/50R17 นะคะ เรียกว่าสภาพยางยังใหม่อยู่นะคะ ถัดมาตรงสัญญาณ กระจกไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้นะคะ มีสัญญาณไฟบอกนะคะ ถัดมาค่ะตรงนี้นะคะก็เป็นปุ่ม Smart Keyless นะคะ สามารถเปิดปิดประตูได้โดยที่ไม่ต้องใช้ตัวรีโมทเลยค่ะ ด้านหลังนะคะของรถนะคะ ตรงนี้นะคะก็เป็นไฟท้าย LED ค่ะ เดี๋ยวต่อกันที่ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ทุกคนดูนี่ค่ะ สามารถเปิดได้ด้วยรีโมทนะคะ ช่องเก็บด้านหลังเนี่ยถือว่าใหญ่พอสมควรนะคะ เก็บของได้เยอะอยู่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของยางอะไหล่นะคะ อุปกรณ์แม่แรงนะคะ อยู่ครบนะคะ เรียกว่าได้คันนี้ไปนะคะ พร้อมขับเลย ถัดมาที่ด้านข้างนะคะ ช่องเชื้อเพลิงนะคะ คันนี้นะคะก็รองรับแก๊สโซฮอล์9195 นะคะ ที่สำคัญตอนนี้ค่ะ คันนี้ก็รองรับ E20 แล้ว ในสภาวะที่น้ำมันขึ้นอย่างนี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนสะดวกเติม E20 คันนี้ก็รองรับแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวตามอุ๋ยไปดูด้านหน้ากันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องขนาด 2,000 ซีซีนะคะ 147 แรงม้า แรงบิดที่ 182 นิวตันเมตรนะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ Active Matic 5 จังหวะค่ะ ความสวยงามของหน้าห้องเครื่องนะคะ อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบสภาพพร้อมใช้งาน แล้วก็ไม่มีน้ำมันเยิ้มตามห้องเครื่องค่ะ กล้องลองซูมดูก่อนได้ค่ะ ไปค่ะ ตามอุ๋ยไปดูด้านในกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะ อุ๋ยก็ขออนุญาตเข้ามานั่งอยู่ในรถนะคะ เพื่อดูความสวยงามของรถกันนะคะ Option ในตัวรถนะคะ มีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มจากกุญแจ 2 ดอกครบนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะเป็นแบบ Push Start Stop นะคะ ไม่ต้องใช้บิดไขนะคะ ก็คือเหยียบเบรกนะคะ กด Push Start 1 ทีค่ะ นี่เป็นไงคะ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะคะ มาค่ะ เริ่มจากนะคะ คันนี้นะคะ ไมล์วิ่งเพียง 43,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เทียบกับปีรถแล้วเนี่ยอุ๋ยเรียกว่าสมเหตุสมผลนะคะ ไม่มากหรือไม่น้อยจนเกินไปค่ะ พวงมาลัยนะคะ คันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ และที่สำคัญคันนี้นะคะสำหรับคนที่ชอบในความเร็วนะคะ คันนี้ก็มี Paddle Shift มาให้ด้วยนี่เห็นไหมคะ สามารถตบเกียร์เล่นเกียร์ได้จากตรงนี้เลยนะคะ ถัดมาที่ด้านซ้ายมือนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีในส่วนของ option มากมายเกี่ยวกับการเล่นเพลงนะคะ CD นะคะ AUX FM AM นะคะรองรับได้ทั้งหมดเลยแผ่น disc นะคะ และที่พิเศษไปกว่านั้นนะคะ คันนี้ในปี 2011 นะคะ Mazda นะคะเขาใส่ Air Auto เข้ามาให้แล้ว โดยที่แยกโซน 2 ฝั่ง ระหว่างผู้นั่งผู้โดยสารแล้วก็ผู้ขับค่ะดูได้เลยเห็นไหมคะ และที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะสำหรับ Mazda 3 2.0 คันนี้ Signature ที่โดดเด่นที่สุดของคันนี้ก็คือ นี่เลยค่ะ หลังคาซันรูฟค่ะนะคะ อันนี้ก็เปิด 2 ระดับนะคะ เดี๋ยวจะสอนเปิดตรงนี้อีก step หนึ่งนะคะ นี่เห็นไหมคะ หลังคาซันรูฟค่ะ บอกว่าปี 2011 มีหลังคาซันรูฟนี่แบบโคตรว้าวเลยค่ะ สำหรับสภาพโดยรวมของคันนี้นะคะ อุ๋ยถือว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานนะคะ เพราะเบาะเนี่ยเป็นเบาะเดิมจากทางศูนย์เลยนะคะ ไม่มีขาดเลยนะคะ สภาพพร้อมใช้งานจริง ๆ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตามอุ๋ยนะคะ ไปดูด้านหลังกันนะคะ ว่าสามารถนั่งได้สะดวกสบายแค่ไหนค่ะ ไปกันเลย และตอนนี้นะคะ อุ๋ยก็ขึ้นมาอยู่ด้านหลังของรถคันนี้แล้วนะคะ ความรู้สึกของการนั่งครั้งแรกเลยนะคะ บอกว่าความรู้สึกคือนั่งสบาย นะคะ แล้วก็ไม่รู้สึกอึดอัดอะไร อาจจะเป็นเพราะว่า ตรงนี้นะคะ โปร่งนะคะ แล้วก็ขนาดที่เมื่อสักครู่อุ๋ยนั่งอยู่ด้านหน้าอุ๋ยปรับเบาะมาเกือบสุดนะคะ ตรงนี้อุ๋ยก็ยังเหลือที่ว่างของขาอยู่นะคะสำหรับคนที่เริ่มที่จะสนใจคันนี้แล้วนะคะ อุ๋ยจะบอกทีเด็ดของคันนี้ค่ะ นอกจากเป็นรถบ้านป้ายแดงนะคะ มือเดียวลำดับเดียวเจ้าของเดียวเลยนะคะ ที่ อยากจะ present สุดๆก็คือนี่เลยค่ะ book service คู่มือนะคะของคันนี้นะคะ ยังอยู่ครบนะคะ เหมือนกับกุญแจนะคะนี่ค่ะ คู่มือการใช้งานนะคะ และอันนี้นะคะอยาก present สุดๆเลยเป็นสมุดการรับประกันนะคะ การเข้าเช็คศูนย์ของลูกค้าท่านเก่านะคะ โคตรว้าวเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะอะไรคันนี้นะคะ ใครจับจองช้าอดแน่นอน เพราะว่าเข้าเช็คศูนย์ทาง Mazda MZ ทุกระยะค่ะ ย้ำว่าทุกระยะเห็นไหมคะ ระยะล่าสุดเนี่ยเข้าถึงเดือน 12 ปี 64 ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ โคตรว้าวเลย ช้าไม่ได้ไปครอบครองนะคะ สำหรับคนนะคะที่ชอบดื่มนะคะ ด้านหลังนี้นะคะ ก็มีที่วางแก้วนะคะ มีที่พักแขนค่ะ ให้ความสะดวกสบายอีกระดับหนึ่งค่ะ อุยขอสรุปสั้นๆเลยนะคะ หลังจากรีวิวรถคันนี้นะคะ คันนี้นะคะ เนื่องจากราคาดีนะคะ สภาพโอเค อยากบอกว่าผ่อนเริ่มต้นเพียง 5,000 ในสภาพแบบนี้อุ๋ยว่าโคตรคุ้มเลยค่ะ เดี๋ยวตามอุ๋ยนะคะ ไปดูข้อสรุปด้านหน้ากันเลยค่ะ สำหรับคนที่สนใจ Mazda 3 2.0 Max ปี 2011.12 คันนี้ขึ้นมาแล้วนะคะ อุ๋ยย้ำอีกทีนึงนะคะว่าราคาป้ายแดงคันนี้นะคะ อยู่ที่ 64,000 บาท แต่วันนี้นะคะ รถคันนี้อยู่ที่ One2Auto แล้วนะคะ ขายเพียง 289,000 บาทเท่านั้นเอง ค่างวดนะคะ ผ่อนอยู่เพียง 5,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะ ออกรถ0บาทไม่ต้องใช้เงินออกรถกันเลยค่ะ ผ่อนได้นานสูงสุด 84 งวดสำหรับคนที่อยากหารถผ่อนเบาๆ สบายๆ และได้สมรรถภาพที่ดีแข็งแรงและดีไซน์โฉบเฉี่ยวแบบนี้ รีบติดต่อเข้ามาที่ ONE2AUTO นะคะ ไม่สะดวกมานะคะ ทาง ONE2AUTO มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงที่ ไม่สะดวกมารับรถนะคะ เราก็มีบริการส่งรถถึงบ้านคุณค่ะ หรือคนที่สนใจรถ segment อื่นๆนะคะ อยากดูรถอะไรนะคะ สามารถติดต่อมาทางแอดมินของเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางทาง YouTube Facebook TikTok นะคะ ที่ www.one2auto.com หรือสะดวกโทรหานะคะ แอดมินรับสายตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ที่เบอร์ 0616745885 ค่ะ หรืออยากจะเข้ามาทดลองขับด้วยตัวท่านเองนะคะ สถานที่ตั้งของ ONE2AUTO นะคะ ตั้งอยู่ตรงกันข้ามกับสมาคมชาวปักษ์ใต้ถนนกาญจนาภิเษกนะคะ เปิดทุกวันเลยค่ะ ไม่มีวันหยุด 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานอกเวลาทำการโทรแจ้งได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าอยากได้รถบ้านแท้ 100% ติดต่อมาที่ ONE2AUTO นะคะ ONE2AUTO ซื้อรถมีคุณภาพขายรถมีคุณธรรมค่ะ
ของวิ่งไปไม่กี่โล รถยนต์รถเบนซ์รถบีเอ็มวอลโว่รถตู้เอาผาดยันกระบะวีโก้รถดีรถมีนะต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้น ONE2AUTO ที่ไม่มีข้อยกเว้นรถบ้านแท้ๆนะแบบว่า100%รถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆเอาทุกจุดเน้นเน้น ONE2AUTO นี่ไม่มีข้อยกเว้น รถบ้านแท้ๆแบบว่า100%ตั้งแต่รับซื้อเราก็มีกระบวนการ และมีทีมงานดูแลรถอย่างเชี่ยวชาญเมื่ออาชีพดูแลก็ส่งมอบบริการทำสีขัดเบาะแถมให้อีกหลายรายการรถที่ ONE2AUTO มีการันตีซื้อคืนเต็มจำนวนหากรถเราไม่ดีตรงตามสภาพขายของที่ดีๆบอกเอาไว้เลยว่าชนหนักเราไม่มีไฟไหม้หรือน้ำท่วมแน่นอนเราไม่มี มีแต่รถดีๆฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ GPS บริการตลอดปีไฟไหม้น้ำท่วมแน่นอนเราไม่มี มีแต่รถดีๆฟิกแมนการันตีจากญี่ปุ่นรับประกันเครื่องเกียร์แอร์ดีและ GPS บริการช่วยเหลือตลอดปีรถดีรถมีนี่ต้องมาดูที่เต็นท์ตรวจสอบดีๆนะเอาทุกจุดเน้นเน้น ONE2AUTO นี่ไม่มีข้อยกเว้น รถบ้านแท้ๆแบบว่า100%